สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมาสอนวิธีการเข้า Safe Mode แล้วก็เคลียร์ซับหมึกนะครับ ของเครื่องปริ้น Brother รุ่นใหม่นะครับ DCP-T520 ตัวนี้จะเข้า Safe Mode ไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นเข้าอีกคนละอย่างนะครับ วิธีการก็คือเราก็เปิดเครื่องมาปกตินะครับ เสร็จแล้วจะเข้า Safe Mode นะครับ กดเมนู Mono แล้วก็เมนูอีกทีหนึ่งนะครับ จะขึ้นเป็นศูนย์อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็เข้า Safe Mode แล้วก็ใส่รหัสนะครับ 80 เหมือนเดิมนะครับ กดเลข 8 นะครับ กดโอเคครับ เลข 0 ครับ กดโอเคครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปที่ Mono เลย นะครับ ค้นหานะครับคำว่า Purge Count นะครับ คือต้องการเคลียร์ ตัวนี้ครับ Purge Count กดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ Purge Count กดโอเคครับ เสร็จแล้ว กด 2783 เหมือนเดิมนะครับ เคลียร์นะครับ กด 2 กด 7 8 โอเค 3 โอเคนะครับ พอเคลียร์เสร็จนะครับ จะเป็น 000 นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เวลาออกนะครับ เราก็กดแค่ stop ออกอย่างเดียวครับ กด stop นี่ครับ ก็จะกลับมาหน้าปกติ แล้วก็พอเราเคลียร์แล้วบางตัวนะครับ ก็อาจจะเคลียร์ตรงนี้ไม่หมดนะครับ เราก็ไปเคลียร์ค่าอื่นด้วยนะครับ เข้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เข้า 80 นะครับ อันนี้ก็เข้าหาตัวอื่นนะครับ ก็จะมี purge เขา แล้วก็ตัว นี่นะครับ purge เขาตัวกี้ ตัวนี้นะครับ ตัว fusing นะครับ ตัวนี้กดโอเคแล้วก็เคลียร์ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เคลียร์เหมือนกันนะครับ 2783 เหมือนกันตัวนี้ออกก็ออกกดออกได้เลย ลองดูนะครับ วิธีการเคลียร์ซับหมึก ครับ